ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิริน เรื่องเล่ามหัศจรรย์ วันนี้มาพบกับนิยายดวงตัวเลขท้ายบัตรประชาชน 2 ตัวท้ายนะคะ เลขที่ 66 ถึง 70 ภาพทั้งหมดสร้างขึ้นจาก AI ใช้เป็นการประกอบเล่าเรื่องเพียงเท่านั้นนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เลข 2 ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขที่ 66 ผู้รักษาความสมดุลและหัวใจเมตตา บางคนเหมือนถูกสร้างมาเพื่อเชื่อมคน สร้างความสมดุล เลข 66 อาจกำลังบอกคุณว่า คุณเกิดมาเพื่อรักษาความสงบและช่วยเหลือผู้อื่น แม้จะเหนื่อย เรื่องเล่า น้ำ หญิงสาววัย 33 ปี ทุกคนมักมาปรึกษาเรื่องขัดแย้ง เพราะเธอใจเย็นเข้าใจคนง่าย และไม่รีบตัดสินใจผู้อื่น ในฝัน เธอเห็นตัวเองเป็นผู้ประสานระหว่างเมืองสองฝั่ง แม้ต้องเสี่ยงภัย แต่หัวใจเต็มไปด้วยเมตตา ชาตินี้มักเจอสถานการณ์ที่ต้องไกล่เกลี่ย และตัดสินใจแทนผู้อื่น แม้จะเหนื่อยแต่หัวใจเธอก็ยังเต็มไปด้วยความเข้าใจ ลักษณะของผู้มีเลข 66 เป็นคนใจเย็น เข้าใจคน และรักความสงบ อดีตชาติอาจเคยเป็นนักบวช นักบุญ หรือผู้ประสานกลุ่มชน ชีวิตถูกดึงเข้ามาแก้ปัญหาแทนคนอื่น ต้องเรียนรู้การให้อภัยและปล่อยวาง มีพลังดึงดูดคนที่ต้องการความช่วยเหลือ วิธีเสริมดวงเลขที่ 66 สถานที่มูที่เหมาะ วัดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายเมตตา เช่น พระธาตุดอยคำ วัดป่าเลไล สถานที่ที่สงบ เช่น สำนักปฏิบัติธรรมหญิง หรือสถานที่ธรรมชาติเงียบๆ ของมูที่เหมาะ สวดมนต์มหากรุณาธารณีสูตร หรือคาถาพระโพธิสัตว์กวนอิม ทำบุญปล่อยสัตว์ หรือช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก เขียนชื่อคนที่อยากอโหสิกรรมแล้วเผาพร้อมคำอธิษฐาน เครื่องรางที่ช่วยเสริมนะคะ พระกิ่ง รูปหล่อแม่กวนอิม ยันต์เมตตา สีมงคลเขียวอ่อนฟ้าขาว เลขมงคล 628 บทสรุปของเลข 66 คุณเกิดมาเพื่อรักษาความสมดุล เมื่อใช้หัวใจนำทาง แม้จะเหนื่อยแต่กรรมเก่าจะค่อยๆคลายลงนะคะ เลขต่อไปคือ 67 ไปดูคลิปถัดไปได้เลยค่ะ เลข 2 ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขที่ 67 นักสืบหัวใจเมตตา บางคนเหมือนถูกสร้างมาให้มองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เลข 67 อาจกำลังบอกคุณว่าคุณคือผู้สังเกตการณ์ แต่หัวใจเต็มไปด้วยความเมตตา เรื่องเล่า สายตาเหนือกาลเวลา ฟ้า หญิงสาววัย 28 ปี ที่มักเข้าใจเหตุการณ์ลึกซึ้งกว่าคนอื่น ในฝัน เธอมักเห็นตัวเองเป็นผู้สืบสวนเหตุการณ์สำคัญในเมืองโบราณ คอยเตือนผู้คนและช่วยปกป้องความยุติธรรม แม้ต้องเสี่ยงชีวิตตัวเอง ชาตินี้เธอมักดึงดูดเรื่องราวความลับ หรือปัญหาที่คนอื่นไม่กล้าพูด แต่เธอก็สามารถใช้หัวใจและความเมตตานำทาง ให้เรื่องราวจบลงด้วยดี ลักษณะผู้ที่มีเลข 67 มีสัญชาตญาณที่ดี และเข้าใจเหตุการณ์ลึกซึ้ง อดีตชาติอาจเคยเป็นนักสืบ ผู้สังเกต หรือผู้เฝ้าดูเหตุการณ์สำคัญ มักถูกดึงเข้ามาเกี่ยวกับข้องกับความลี้ลับ และปัญหาที่ซับซ้อน ชีวิตสอนให้ใช้เมตตาและสติปัญญาแก้ปัญหา มีพลังดึงดูดคนที่ต้องการความช่วยเหลือและคำปรึกษา วิธีเสริมเลขดวง 67 สถานที่มูที่เหมาะ วัดสายเมตตา เช่น วัดพระธาตุดอยคำ วัดป่าเลไล สถานที่ที่สงบ หรือติดธรรมชาติ เช่น สำนักปฏิบัติธรรม ของมูที่เหมาะ สวดคาถาโพธิสัตว์กวนอิม หรือมหากรุณาธารินีสูตร เขียนชื่อคนที่อยากอโหสิกรรมแล้วเผาพร้อมคำอธิษฐาน ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก หรือทำบุญปล่อยสัตว์ เครื่องรางที่ช่วยเสริม พระกิ่ง รูปพระแม่กวนอิม ยันเมตตา สีมงคล ฟ้า ชมพู ขาวครีม เลขมงคล 672 บทสรุปของเลข 67 คุณเกิดมาเพื่อเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ใช้หัวใจและสติแก้ปัญหา เมื่อทำได้ กรรมเก่าก็จะค่อยๆคลายลง เดี๋ยวต่อไปไปพบกับเลข 68 กันได้เลยนะคะ ในคลิปถัดไป เลข 2 ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขที่ 68 ผู้สร้างสรรค์ด้วยหัวใจกล้า บางคนเกิดมาเพื่อทำสิ่งที่แตกต่าง เลข 68 อาจกำลังบอกคุณว่า คุณคือผู้ที่ใช้ความกล้าและความคิดสร้างสรรค์ เปลี่ยนโลกเล็กๆ รอบตัว เรื่องเล่า มณี หญิงสาววัย 29 ปี ที่เต็มไปด้วยไอเดียสร้างสรรค์และความกล้า ในฝัน เธอมักเห็นตัวเองเป็นนักประดิษฐ์หรือศิลปิน ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ แก้ไขปัญหาใหญ่ แม้เธอจะเสี่ยงภัย แต่ทุกครั้งที่ใช้ความสามารถช่วยเหลือผู้อื่น ก็เหมือนชำระหนี้กรรมเก่าที่ติดตัวมา ชาตินี้ เธอจะเจอสถานการณ์ที่ต้องใช้ความคิดและความกล้าในการตัดสินใจ แต่หัวใจของเธอก็ยังเต็มไปด้วยความเมตตาและความเข้าใจ ลักษณะของผู้มีเลข 68 มีความคิดสร้างสรรค์สูง และไม่กลัวการลองสิ่งใหม่ อดีตชาติอาจเคยเป็นศิลปินนักประดิษฐ์ หรือผู้สร้างสรรค์ผลงานเพื่อคนอื่น มักถูกดึงเข้ามาแก้ปัญหาที่ซับซ้อนและท้าทาย ชีวิตสอนให้ใช้ความกล้าและหัวใจนำทาง มีพลังดึงดูดคนที่ต้องการความช่วยเหลือหรือแรงบันดาลใจ วิธีเสริมดวงเลข 68 สถานที่มูที่เหมาะสม วัดสายเมตตาเช่น วัดพระธาตุดอยคำ วัดป่าเลไล สถานที่ที่สงบและมีธรรมชาติรอบตัวเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ของมูที่เหมาะ สวดคาถาพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม ทำบุญสร้างสรรค์เช่น บริจาคหรือช่วยเหลือกิจกรรมสร้างสรรค์สังคม เครื่องรางพระแม่กวนอิม สีมงคล เหลืองทอง ส้มขาว เลขมงคล ความรักและความเข้าใจผู้อื่น 685 บทสรุปเลข 68 คุณเกิดมาเพื่อสร้างและเปลี่ยนแปลง ใช้ความกล้าและหัวใจนำทาง เมื่อทำได้กรรมเก่าจะคลายลงและชีวิตจะก้าวไปอย่างมั่นคง เดี๋ยวเราไปพบกับเลข 69 ในคลิปถัดไปได้เลยนะคะ เลข 2 ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขที่ 69 ผู้แสวงหาความจริงและความสมดุล บางคนเกิดมาเพื่อค้นหาความจริงและปรับสมดุล เลข 69 อาจกำลังบอกคุณว่า คุณคือผู้ที่ใช้สติและหัวใจในการจัดการปัญหาอย่างรอบคอบ เรื่องเล่า แอม หญิงสาววัย 30 ปี มีสัญชาตญาณเฉียบคม และเข้าใจความซับซ้อนของชีวิต ในฝัน เธอมักเห็นตัวเองเป็นผู้แสวงหาความจริง ช่วยแก้ไขความเข้าใจผิด และคอยปรับความสมดุลในสังคม ชาตินี้ เธอมักพบเรื่องราวซับซ้อน หรือความขัดแย้งที่ต้องใช้สติและความเมตตานำทาง แม้เธอจะเหนื่อย แต่หัวใจของเธอก็เต็มไปด้วยความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ลักษณะผู้มีเลข 69 มีสติปัญญาและความเฉียบแหลม อดีตชาติอาจเคยเป็นผู้สอน ผู้ให้คำปรึกษา หรือผู้ไกล่เกลี่ยความขัดแย้ง มักถูกดึงเข้ามาเกี่ยวกับความซับซ้อนและความลับ ชีวิตสอนให้ใช้หัวใจและสติปัญญานำทาง ดึงดูดคนที่ต้องการความช่วยเหลือ หรือคำแนะนำ วิธีเสริมดวงนะคะ เลข 69 สถานที่มูที่เหมาะ วัดสายเมตตา วัดป่านาพง สถานที่สงบติดธรรมชาติ หรือสำนักปฏิบัติธรรม ของมูพระประจำวันเกิด ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก หรือทำบุญเพื่อผู้อื่น เครื่องราง ยันเมตตา สีมงคล ม่วงอ่อน ฟ้าขาว เลขมงคล 693 บทสรุปของเลข 69 คุณเกิดมาเพื่อค้นหาความจริง และสับปรับสมดุล เมื่อใช้สติและหัวใจนำทาง กรรมเก่าจะค่อยๆคลาย และชีวิตจะเดินไปอย่างมั่นคง เลขต่อไปคือเลขที่ 70 นะคะ ไปติดตามในคลิปหน้าเลยค่ะ เลข2ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขที่ 70 ผู้มองโลกอย่างลึกซึ้งและยอมรับความจริง บางคนเหมือนเกิดมาเพื่อเข้าใจโลก และมองเห็นความจริง เลข 70 อาจกำลังบอกคุณว่า คุณคือผู้ที่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น และใช้หัวใจนำทางชีวิต เรื่องเล่า การยอมรับและก้าวต่อ พลอย หญิงสาววัย 32 ปี มีความสามารถในการเข้าใจผู้คนลึกซึ้ง ในฝัน เธอมักเห็นตัวเองคอยให้คำปรึกษาและช่วยเหลือคนให้ก้าวผ่านปัญหา ชาตินี้เธอมักเจอสถานการณ์ที่ต้องยอมรับความจริง แม้ไม่ถูกใจ แต่ก็ต้องหาทางออกด้วยความเมตตา แม้หัวใจบางครั้งจะเจ็บ แต่การยอมรับจะเข้าใจผู้อื่น ช่วยให้เธอเติบโต และก้าวไปข้างหน้า ลักษณะผู้มีเลข 70 มีสติปัญญาและเข้าใจเหตุการณ์ลึกซึ้ง อดีตชาติอาจเคยเป็นผู้ให้คำปรึกษานักบวช หรือผู้แนะนำผู้อื่น มักถูกดึงเข้ามาแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน ชีวิตสอนให้เรียนรู้การยอมรับและให้อภัย ดึงดูดคนที่ต้องการคำปรึกษาและให้กำลังใจ วิธีเสริมดวงเลข 70 สถานที่มูที่เหมาะ วัดสายเมตตาเช่นวัดพระธาตุดอยคำ หรือสถานที่เงียบสงบ ของมูที่เหมาะ สวดพระคาถาพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม ทำบุญกับเด็กและมูลนิธิต่างๆ เครื่องราง พระกิ่ง สีมงคล น้ำเงิน ฟ้า ขาว เลขมงคล 702 บทสรุปของเลข 70 นะคะ คุณเกิดมาเพื่อเข้าใจและยอมรับความจริง เพื่อใช้หัวใจนำทางกรรมเก่าจะค่อยๆคลายและชีวิตจะก้าวไปอย่างสงบมั่นคง จบแล้วนะคะกับเลขที่ 66 ถึง 70 อย่าลืมนะคะ Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆกับช่องมิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ แล้วพบกันในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ